ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชวลิตรถบ้านนะเพื่อนครับสวัสดีครับอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะก็พาเจ้า2คันนี้มา battle กันก็เป็นสีดำทั้งคู่เลย
ครับผม
2คันนี้ก็คือปี 2016
16 1.9
1.9 แล้วเรียบร้อยนะเพื่อน นี่แบบนี้เลย
Blue Power ด้วยเขาเรียก
แล้วก็ที่สำคัญนะก็ข้อดีของมันคือประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับผม
แล้วก็น้ำหนักเครื่องเบาลง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะที่สำคัญ
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะเพื่อน ราคาเปิดที่ 390,000 แต่ไม่ขายนะเพื่อน
390,000 ไม่ขาย ขาย 350,000ก็พอ
ขาย 350,000นะ2คันนี้ลดไป
ปี 16
40,000นะปี 16นะ
ใช่ครับ คู่นี้ก็ 700,000 บาท
ถ้าคู่นี้ใครเอาจริงๆมัดรวมไปเลย
ก็เอาไปเลย2คันเลย
700,000 บาทแบบนี้เลย
700,000 บาท ได้2คันด้วย
ได้2คันเลยนะ
คุ้มค่าเลย
ดูคันแรกก่อน
ดูคันแรกสวยๆในงานนี้
คันแรกก็เป็นไฟลูกแก้วละเรียบร้อย
ไฟลูกแก้วหล่อๆในงานนี้
นี่แบบนี้เลยสีดำแบบนี้เลยแล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนให้เลยนะไม่ต้องห่วง
เท่ๆเลย สวยงามจริงๆเลย พร้อมโอนเลยนะครับ ไม่ต้อง
นี่
worry ไม่ต้องกังวลนะครับ
แล้วก็ฟิล์มเฟิร์มนี่ใหม่หมดละเรียบร้อย
พร้อมใช้งานเลย
แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยก็คือ3เดือนหรือ 5,000 กิโลนะ
ครับผม
วิ่งไปเลยไม่ต้องห่วง
ครับผม
แล้วก็ได้ล้อเดิมยางเดิมนี่แบบนี้เลย ก็อย่างที่บอกมาดูรถตัวจริงก่อนแล้วก็ค่อยตกลง กับพี่ชาวลิตว่าจะลดต่อรองอะไรได้ไหมอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้กุญแจมาเพียบเลยมีพื้นบุกบะให้นี่
ก็ มีกุญแจมาเป็นพวงเลยนะกุญแจมา มาเป็นพวงกันเลย มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์เรียบร้อย
ภายในก็มีแถม ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ละเรียบร้อยก็คือการไม่ใช่การขโมยทวงเวลาขโมย
กันขโมย ทวงเวลาครับ
ทวงเวลาขโมยได้นะเพื่อนๆนี่กระจกไฟฟ้า แบบนี้เลยแล้วก็พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา ตัวนี้น่าจะได้เป็น6 speed ละแล้วก็มีจอให้ แอร์เย็นเพียงพอนะเพื่อนแล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าหลังคาแบบนี้เลย อ๋อ cab เปิดได้ลืมไป
ได้ครับ
นี่ cab เปิดแบบนี้เลย นี่ซอกในแล้วก็มีเบาะ cab ให้ นี่ ใช้ได้นะก็บรรทุกได้แล้วก็ บรรทุกคนได้เบื้องต้นแล้วก็บรรทุกของได้
ได้
แบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลยล้อเลอะสวย
สวยงามเลยงานนี้
มีกันชนให้เป็นเกรดตัว Z
กันชนสวยๆเลย
กล้องเขาก็จะซ่อนไว้ตรงคันนั้นแล้วนะปี16นะพี่เนาะ
ครับผม
นี่จะซ่อนไว้ตรงนี้ที่จับ ถ้าเป็นพวกปีเก่าๆก็จะเป็นแบบอันนี้ออกมาแล้วก็ไฟ LED ตรงนี้
ไฟ LED เรียบร้อยเลยงานนี้
นี่ กันชนท้ายมีให้
สวยๆ
นี่ไล่มาฝั่งนี้ นี่
สีสันก็ดำๆเลยสวยงาม
สีดำนะดำดุนะ
สวยงามจริงๆเลย
แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องไหม
ได้ครับได้เชิญ
แล้วก็สตาร์ท
ครับผม
ดูระบบไฟนะนี่ แผงประตูนะเพื่อนๆแบบนี้เลย แคปเปิดได้นี่ มาดูห้องเครื่องกัน ปึ๊บนี่
โอ้
1.9 หน้าตาอย่างนี้แน่นอน ก็คือเขาจะเปลี่ยนตัวนี้
งามจริง
ฝาครอบใหม่ แล้วก็ทางเดิน
จำเลยอ่ะ
อินเตอร์ใหม่ นี่ แบตเตอรี่มีให้นะแล้วก็ตัวนี้ก็มีครบเพจอยู่ครบ เดิมหมดเลยนะเพื่อนๆตรงนี้เดิมหมดเลยนะ
เออเครื่องเขานิ่งมากเลยนะเครื่องนิ่งมากเลย
เครื่อง
เออเสียงดีมากเลย
โอเคนะนิ่งนะ
อืม มาตรฐานเลยอ่ะตัวนี้มี ABS ให้ด้วยตัวนี้
อ่ะนี่ตรงนี้ มี ABS ให้โครงสร้างสวยนะ
อืม โครงสร้างเดิมทุกซอกเลย
โอเคเลย แล้วก็ไฟตัดหมอก
เออ LED
เอ้ยก็เรียกว่านะไฟ LED ไฟ daytime
ติดหมดใช่
นี่ติดแบบนี้ละเรียบร้อย
เออ สวยเลยงานนี้
ไฟเบรกดูไหมพี่ไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะเพื่อนๆติดครบนะ นี่ไฟหน้า นี่ มาดูไฟเบรก อันนี้เดิมนะท่อแคทเดิมหมดเลย นี่โอเค โอเค ไฟติดครบนะ ระบบไฟคันนี้ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆสตาร์ททีเดียวติดแล้วเครื่องนิ่งด้วย
สวยงามเลยเนาะ ระบบไฟติดหมดเลยใช่
ใช้งานได้เลย สตาร์ททีเดียวติด
เออแล้วอยู่คัน
ก็อย่างที่บอกไปนะจะดูรถเนี่ยดูตอนสตาร์ทนะสตาร์ทชึ่งเดียวเนี่ย
อืม ครับ เดียวมาตรฐานเลย
ติด รถจะสมบูรณ์คืออย่าลากยาว
ใช่ครับผม
ก็จะบอกถึงอาการเขาได้ก็คือแบตดีแล้วก็ไดสตาร์ทดี
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะประหยัดต้นทุนในการซ่อมเนาะระยะยาวไปเยอะเลยเพื่อนๆอย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะปี
ใช่ใช่ ปี 16ด้วยตัวนี้
16นี่ ก็คือใสเลยคันนี้ไฟหน้าใสกริบ
เออ กิบ
นี่แบบนี้เลย สีดำแบบนี้เลยฟิล์มใหม่แล้วก็
อืม อืม
ล้อเดิมไหม นี่ล้อเดิม
ครับล้อเดิมครับผม
นี่ล้อเดิมๆเลยนะสีฝั่งนี้ ผิวพรรณโอเคอ่ะผิวพรรณสวยเลย
เยี่ยมเลยพร้อมใช้งานครับ
ผิวพรรณสวยคันนี้ แล้วก็มีพื้นปุกบะให้
เรียบร้อย
กุญแจมีครบให้เลย2ดอก
ใช่ครับ
นี่เป็นรีโมทด้วยนะ
ครับ
แล้วก็กระจกไฟฟ้าแบบนี้เลย
โอ้คันนี้เป็นเบาะหนังด้วยตัวนี้
นี่อันนี้หุ้มหนังมาให้ละเรียบร้อย
เฮ้ยเบาะหนังอย่างดีเลยคันนี้
ก็เท่ากันปี16 350,000ลดไป 40,000นะเพื่อนๆจาก 390,000ได้พวงมาลัยแบบนี้เลย power แล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบนี้นะเพื่อนๆ 6 สปีด
เออสวยงามจริงๆเลย อืม เออ สวยงามจริงๆเลย
นี่
สุดยอดไปเลยอ่ะ
แอร์เย็นเพียงพอมีซีดีให้1แผ่นนะแดชบอร์ดสวยสมัยนู้นมีแอร์แบ็กแล้วเนาะ
ใช่ ครับ
มีแอร์แบ็กให้ละ
เออ
นี่ผ้าหลังคาแบบนี้เลยนะสวยๆนะดูเบาะ cab หน่อยคันนี้โอเคเลยคันนี้สวยเบาะ cab ไม่มีรอยนั่งเลยพี่
ไม่มีร่องรอย
แน่นๆเลย
คนนั่งเลยงานนี้
แน่นๆเลยเพื่อนแล้วก็สีดำนะเดินด้ายแดง ซอกในคันนี้สวยนะซอกในเดิม
เออสวยงามจริง
รอยฟงรอยฝุ่นอยู่เฮ้ยคันนี้สวยเลย
ๆอืม
สีผ่านเลยคันนี้ แล้วไฟเบรกโดมที่3อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
นี่พื้นลูกกระบะมีให้
เออสวยงามจริงๆคันนี้ไม่มีกล้อง
อ๋อแต่คันนี้ไม่มีกล้อง ประมาณนี้ แล้วก็ได้กันชนท้าย
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ มันถูก
มันยากไม่ยากหรอกตอนนี้กล้องไม่กี่บาท
กล้องติดแป๊บเดียว ไม่เกิน
ตัวละ 800เฉพาะกล้องตัวละ800เอง
ใช่กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยไม่เกิน 2,000 ได้เลยติดได้เลยเพื่อนๆนี่ ก็ถ้าติดกล้องมันก็ดีนะ
ครับ
เอาไปเป็นส่วนลดเบี้ยประกันได้
ใช่ครับผม
ประกันเขาก็จะชอบมากในการมีกล้องนะดูฝั่งนี้ให้นะเพื่อนๆโลโก้สวยนะโลโก้กระจกเดิมเลยแล้วก็ แผงประตูฝั่งนี้ก็สวยมีรอยเป็นหุ้ม Kevlar ด้วยนะ นี่แอร์แบ็กมี2ใบนะฝั่งนี้ แบบนี้เลย รถบ้านแท้ๆมีรอยคราบกาวของพระติดอยู่ นี่ ซอกในแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ไม่มีเก็บสีนะจะมีคราบฝุ่นอยู่เลย ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวจะล้างให้ทีนึง ก็ก่อนส่งมอบเดี๋ยวพี่ล้างให้ทีนึงอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกลัว แบบนี้เลยนะแบตใหม่ๆแบต GS แล้วก็มี หมุดดำ ฝาหน้าเดิมแบบนี้เลยนะ มีแผ่นกันความร้อนให้ 1.9 ถือว่าเงียบเลย ในสไตล์นี้นะเพื่อน
ไฟนี่เงาวับเลยไฟหน้า
เนี่ยดูไฟสวยเลยเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็มี daytime ให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูไฟเบรกนะแล้วไฟเลี้ยวกันนะ เสียงสตาร์ทดีมากนิ่งเลย ดูไฟหน่อย นี่ไฟเลี้ยวนะเพื่อนๆติดครบนะ ไฟหน้าสวยเป็นลูกแก้วแบบนี้เลย มาดูไฟหลังให้ คันนี้โอเคสวย นี่ โอเค ติดครบมากเลย ไฟเบรกไฟหลังติดครบนะไฟเบรกโอเคพี่ติดครบหมดทุกดวง ก็สามารถมาทดลองขับได้นะแล้วก็ดูเลขไมล์ได้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเผื่อใครสนใจนะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ ก็ เบอร์สามารถ add ID Line มาคุยได้นะนี่ นี่ ก็ใครสนใจนะเพื่อนๆสามารถโทรได้ที่เบอร์ 083 341 0351 ก็ติดต่อพี่ชาวลิตได้ทั้ง
341 0351
ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลยโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่